เงี้ย
มันก็จะมีคนถามว่าเขียนบทใหม่ไหมมียังไงกลัวไหมซึ่งผมรู้สึกว่า
เออเพราะว่าจะให้ relate กับสถานการณ์ด้วยเข้ากับสถานการณ์
เนี่ยแหละมันก็ถูกเขียนมาดีในแบบของมันแล้วแหละเพราะว่าตั้งแต่ซีซั่น1แล้วมันก็ถูกดีไซน์มาว่าเรื่องมันต้องเป็นแบบนี้เราไม่สามารถที่จะไปแก้โครงเรื่องได้เราถ่ายหมดไปตั้งแต่ต้นปีแล้วแล้วก็มันก็ควรจะต้องเป็นตามนั้นนะมันก็คือดีที่สุดที่จะเป็นไปได้คือเคยมีการถามกันว่า ประเด็นนี้เป็นยังไงบ้างแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้น่าตกใจอะไรมากนะคืออย่างเช่นโอเคเรามีเรื่อง ข่าวที่ดังเนาะอย่างสีกากอฟถูกไหมฮะมันก็เป็นเรื่องกิเลสส่วนตัวมันเป็นเรื่องที่เราก็เห็นมานานแล้วมันก็เป็นแค่หนึ่งเรื่องเท่านั้นเองแต่ว่าอย่างอันล่าสุดก็เป็นเรื่องระบบระเบียบแหละผมว่ามันก็คือสิ่งที่ทางซีรีส์เราเองก็อยากจะพูดแหละว่า มันมีสิ่งเหล่านี้อยู่นะแล้วมันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องช่วยกันคนทำเราอาจจะได้แค่บอกว่าเหมือนชี้เป้าให้อะว่ามันมีเหตุการณ์แบบเนี้ยแต่มันก็เป็นหน้าที่เราที่ต้องไปช่วยกัน ทำให้ทุกอย่างมันโปร่งใสครับผมเชื่อว่า คนดูจะชอบอะคนที่ชอบซีซั่น1จะชอบซีซั่น2เพราะตัวเราเองตอนที่อ่านซีซั่น2เรายังรู้สึกว่า โอ้ ดีกว่า1
มันจะมี EP 3ต่อไหม ก็ไม่บอกครับ
บอกไม่ได้ครับไม่มีครับไม่รู้
เออแต่รับรองว่าคนจะต้องแบบว่าอินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วมันประจวบเหมาะกับสาธุ2พอดีแน่นอนครับ
คือผมหวังว่ามันจะทำให้เรา relate ในหลายๆเรื่องได้ฐานะคนบริจาคผมเชื่อว่ามันไม่ผิดหรอกที่เราอยากจะมี intention ที่ดีที่จะบริจาคถูกปะคือใครอยากจะบริจาควัดมันไม่ใช่เรื่องผิดอะแต่ประเด็นของเราคือหน้าที่เราที่ต้องดูว่าคนที่เราบริจาคอะ เขาโปร่งใสหรือเปล่า อย่าบริจาคแค่เพราะว่าทำบุญแล้วจบ แต่เราควรจะต้องสืบแบบเหมือนเวลาเราซื้อของเรายังอ่านรีวิวเลยอะ ทำไมเราบริจาค เราไม่ศึกษาข้อมูล